รับทำสีทานะครับบริษัทเพชเ0 0สองาจำกัดนะครับสำหรับข้อมูลที่อยากจะรู้เรื่องราวของบริษัทเพชเ o d โปรดักสินค้านะครับสามารถที่จะเข้าไปใน YouTube ช่อง p ูนย0ศูวันนี้ครับผมนำพาทุกท่านนะครับเข้ามากในสวนถั่วลิสงนะครับงามมากๆนะครับนี่คือเจ้าของสวนถั่วลิสงนะครับส่วนท่านจะเชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเดี๋ยวให้ท่านแนะนําตัวเลยครับคุณแม่ครับ ครับคุณแม่ชื่ออะไรครับชื่อมุกค่ะคุณแม่มุกเนาะคุณแม่มุกอยู่ไหนอยู่บ้านบึงไทยค่ะบ้านบึงไทยตาบลท่าราขาตำบลท่าราขาเฉอโชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับโอ้โหคุณแม่ยิ้มเปือิ่มมากๆเลยแสดงให้เห็นมากตอนนี้นะครับมีความสุขกับสวนตัวลี่สงแม่เป็นยังไงครับคุณแม่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเพียเียใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างเอยโอ้ดีมากดีมากๆเลยใช่ไหมออเดอร์ ตอนนี้ไม่ทันเลยโอ้โหนะครับทุกท่านครับดูครับดูความงามของสริ<อ>นผสมคุณแม่ครับผมอยากจะถามว่าวิธีการใช้สินค้าของบริษัทเพียเคเนี่ยคุณแม่ใช้ชนิดเม็ดตัวน,นี้ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะชนิดเม็ดตัวนี้ด้วยแล้วก <ผม S 1> ็ับผมแล้วก็ใช้ตัวชนิดน้ําด้วยตัวนี้ด้วยนะฮะอาบานเม็ดครั้งนี้แม่วานตอนไหนครับบานตอนใน ไถค่ต <น S 1> ะตอนจะไถใช่อ่าไถบานเสร็จได้ป้ะแล้วก็ไถกลบเนาะแล้วก็ปลูกตัวรีสองจอดแม่ตัวรีสองหลังจากนั้นนะครับก็คือตัวรีสองงอกนะครับแม่ก็ใช้ตัวนี้ฉีดเลยใช่ไหมแม่ใช่นะผมถือช้วยนะฮะตัวนี้ฉีดเลยตัวนี้ฉีดเลยแม่ผสมเท่าไหร่ครับแม่ผสม20 cc 20ซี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 ต่อน้ำ ยี่สิบลิตรโอเคฉีดพ่นแบบเป็นละอองเป็นยังไงบ้างแม่ฉีดรอบแรกเป็นไงฉีดรอบแรกงามเขียวขึ้นเลยพุ่งขึ้นเลยอ่านะครับแล้วทีวันฉีดรอบที่สองแม่สิบห้าวันสิบห้าวันฉีดรอบที่สองอ่าก็มีความงามเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างที่เห็นแบบนี้ไม่มีใบเพี้ยเลยเนาะแม่เนาะออกดอกนะคะไม่มีเพี้ยเลยไม่มีใบหยิบใบงอไม่มีเพี้ยไม่มีหนอนเลยไม่มีเพี้ยไม่มีหนอนแล้วตอนนี้แม่ฉีดตอนไหนเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้ได้ได้เดือนเดือนครึ่งฉีดตัวนี้เดือนครึ่งฉีดตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสารสั่งหัวของบริษัทเปเสเคนะครับมาพาวเวอร์เฮดฉีดเพื่อที่จะให้ถั่วที่ส่งลงเม็ดเม็ดใหญ่เม็ดโตนะครับแล้วก็เม็ดเต็มฝักอ่ะคุณแม่ลองจะลองโชว์เม็ดถั่วนะฮะดูเม็ดถั่วของคุณแม่ครับตอนนี้ออเดอร์ไม่พอกันตอนนี้ออเดอร์ไม่พอกันเนี่ยฮะดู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 ครับโอ้โหเม็ดใหญ่เม็ดเต้งมากๆครับเต็มทุกเม็ดนะฮะ ทำหล่นเม็ดนึ้งนี่ก็ต้องหยิบขึ้นมาอ,อันนี้แม่เราแกะให้กับทุกคนได้ดูเลยอนะแกะไม่ได้ <uc l id> ใช่ไหมครับะม,มันใหญ่เ <c oughs> กินไปเดี <c oughs> ๋ยวผมช่วยแกะจุกคนช่วยแกะแกะก็ไม่โอ้ผมก็แกะไม่ได้ <c oughs> มันก็เต็มทุกเม็ดโอ้ดูครับดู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 มันเต็มเต็มทุกเม็ดจริงจริงนะฮะแกะไม่ออกแกะไม่ออกเลยเนาะเนี่ยครับสดๆนะครับไม่มีคําว่านะครับจะมาทํำเนี่ยฮะเต็มทุกเม็ดจริงๆครับ <c oughs> อ๋อแสดงว่าสินค้าของบริษัทเพีสเเราใช้ได้ผลจริงอยากให้คุณแม่นะครับใหญ่โตเต่งตึงมากอยากให้คุณแม่ได้ฝากให้กับกลุ่มพ่อแม่นาองเกษตรกรที่งยม่ได้ใช้สินค้าตัวนี้นะพ่อแม่เกษตรกรทุกทท่านนะครับถ้ายังไม่ได้ใช้ก็ขอให้มาเปิดใจใช้พิันบริษัทเพียสเคสองจุดจุห้านะครับทั้งชนิดเม็ดและก็ชนิด3นะครับ แสดงว่าวันนี้คุณแม่ได้ผลผลิตยเยอะ<ช>ออเดอร์ไม่ทันดีใจ<ช><ช>มากๆเลย<ช><ช>ผมดูเสียหน้ารอยยิ้มของคุณแม่นี้มีความสุขมากๆ <c oughs> เอานะฮะทุกท่านครับถ้าอยากจะใช้สินค้าดีๆแบบนี้นะสามารถติดต่อตัวแทนของบริษัทเมทเทได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ผมกับแม่มุกนะฮะก็ต้องขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทเมทเทเอาไว้ก่อนในคลิปนี้นะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันนะสำหรับคลิปนี้ผมกับแม่มุกสวัสดีครับโอ้โหเมทเตมากนะแม่น้อง ะะพอเดอร์ไม่พอกันจริงๆนะฮะรสชาติดีด้วยแม่เวลาปิดไม่ทันนี่แฟนบ่นไหมไม่บน,บนไม่บนหร <บน S 2> <ม>อกเ<ม>นานะแช่ก <laughs> ันเปลี่ยนแช่กันเปลี่ยนมันไม่ทนมันจริงๆนะมันเหนื่อ <laughs> ไงไม่มีเวลาพักเลยได้ลผลผล <laughs>